เอามื้อนี้มันเป็นมื้อวันวาเลนไทน์แม่นบ่จันเจ้าสิบสี่กุมภาพันธ์เหรอ เออ แม่นแล้วท่านเปา ผมก็ลืมเอาดอกไม้ให้ผู้สาว สิบสี่กุมภาคือวันวาเลนไทน์สิบห้าวันสงกรานต์สิบหกวันหวยออก แม่นบ่ท่านเปาคันว่าตรุษจีนที่ผ่านมาก็ถามหาอั่งเปากันแซวๆตกลงพวกเขาเป็นคนไทยหรือคนประเทศนอกกันแท้ครับ คนจีนบ่หรือคนอเมริกา สิมาสิบสี่กุมภาสิบห้ากุมท้องกันอยู่นี่สิบหกกับกุมขมับ วันที่สิบหกมันได้กุมอยู่แล้วขมับนั่นซื้อเลขห้าปีบ่ถึงจักเที่ยนี่เว้าเรื่องเลขคนละยืงหลายท่านเปาปานกินข้าวต้มบ่สุกพุ่นล่ะครับ อืม ว่าเรื่องสิบสี่กุมภามื้อนี้คอยว่าสิซื้อดอกกุหลาบให้ผู้สาวจักช่อหนึงนี่ร้านขายดอกไม้เขาเปิดบ่ล่ะฮึจันเจ้า ฮู้สึกว่าร้านขายดอกไม้บ่เปิดดอกครับ แต่ฮู้สึกว่าเมียท่านเปากำลังสิเปิดหน้าผากท่านเปาครับ อาจสิเป็นสากกระเบีย หรือว่าไม้หน้าสามก็ได้ครับ สร้างว่าแต่แล้วเมียข่อยฮู้ได้ไงว่าข่อยจีบผู้สาวน่ะเจ้าไม่บอกติอย่าสหาเหตุไปทีบทัวเด้อจันเจ้าไทยเดียวกันกระดอกกระเดียแม่
หนูนี่เลยค่ะเป็นคนบอกเมียท่านเปาอ่ะ
ถ้าเบิ่งรถมือแลงบ่แตกก็โนข่อยว่าเฒ่าแล้วก็บ่อยู่สมเฒ่าแหมข่อยหวังว่า พวกเจ้าสิบ่บอกเรื่องของข่อยกับเมียข่อยเด้อจันเจ้าไอ้หูอืมบ่บอกดอกครับ แต่ว่าไอ้หูนี่ปากโพงอยู่แล้วบ่มือใดมือหนึ่งแท้ถ้าไอ้หูบ่ได้ค่าขนมอะจังแม่นมักคักเนาะสูเงินปิดปากแล้วโตเมียตั้งสามคนนี่ซื้อดอกกุหลาบให้ผู้ใดล่ะปีนี้เมียผมมีคนเดียวเท่านั้นครับ อีกสองคนเป็นพี่สาวกับน้องสาว มาสร้างว่าแท้เห็นใส่กันอยู่เวิมเวิมท่านเปาอาจสิตาฝาดก็ได้ครับ อ่ะพี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้อวันวาเลนไทน์เด้อ สิจัดให้กันจักดอกจักดอกก็ว่ากันไป สิกุมมือหรือสิกุมขมับ หรือว่าสิกุมท้องก็ควรหูจักการป้องกันแน่บ่แม่นไปเฮ็ดลูกสาวก็ท้องแล้วหนีหางจุกตูดหมูหาสูครอบครัวสิเป็นสุขให้มีลูกเมื่อพร้อม ตอนเอากันน่ะมันม่วนคักท่านั่นท่านี่ ถ้าสูปล่อยให้เขาเกิดขึ้นมาแล้วอย่าให้เขาเป็นปัญหาทางสังคม มื้อนี้ก็มีเรื่องประกาศแค่นี้ล่ะเอาบัดนี้ฟังเพลงบัดนี้
Eu já lavei o meu carro, regulei o som. Já tá tudo preparado, é que vem a bom. Menina, fica à vontade, entra e faça a festa. Me liga mais tarde, vou adorar, vamos nessa. Gata me liga, mais tarde tem balada. Quero curtir com você na madrugada, dançar, pular, até o sol raiar. Gata me liga, mais tarde tem balada. Quero curtir com você na madrugada, dançar, pular, e hoje vai rolar.